สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยแอดมินขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks มาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยนะคะ แอดมินทำคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะลงตอนเย็นๆนี้ก็ไม่รู้ว่าสรุปว่าน้องแจสซี่จะมาหรือไม่มาเขาบอกเหลืออีก 7-8 วัน 7-8 วันจะเข้ากองแอดมินก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาหรือไม่มา ถามว่า ถ้ามาแล้วระหว่างแจสซี่กับโอปอ แม่ปุ้ยเลือกใคร น่าลุ้นนะ แอดมินคิดว่า แอดมินเคยบอกแล้วว่าถ้าแจสซี่จะมาปีนี้ มีอย่างเดียวเลยคือแอดมินว่าแม่ปุ้ยแกอยากให้มา คือทีม TPN น่ะพูดถึงในแง่การตลาดเขาก็ไม่ได้แย่นะเขาไม่ได้แย่นะตัวเองเขาไม่ได้แย่เลย เขารู้ว่าการที่จะถ่ายทอดการประกวดนางงามและให้คนดูเยอะๆมันต้องมีตัวแม่ตัวมัมมาดึงเรตติ้ง และนี่คือแอดมินว่าน่าจะเป็นปีสุดท้ายของเขาที่ได้ลิขสิทธิ์นะคิดว่าแนวโน้มว่า มันต้องได้ตัวแม่ตัวมัมมาดึงเรตติ้งเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วโหตัวแม่ตัวมัมมาชนกันเยอะแอนโทเนียวีนาอาจารย์ซี่คนใหม่ด้วย ปีนี้พอโอปอลงหลายคนก็คิดละได้อยู่แล้วล่ะโอปอไม่ต้องแข่งหรอก ลูกรักแม่ปุ้ยได้อยู่แล้วแต่ทีนี้ถ้าให้แจสซี่มาเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาพลิกสถานการณ์ มันจะทำให้อะไรมันดูน่าลุ้นแล้วน่าดู แอดมินคิดว่าถ้าแจสซี่จะมานะ ถ้าแจสซี่จะมา แอดมินว่าแม่ปุ้ยเป็นคนขออ่ะ อันนี้แอดมินต้องบอกว่าแอดมินเดาเอานะคาดการเอานะไม่ได้ไปอยู่วงในกับใครเขาแต่แอดมินคิดว่าแม่ปุ้ยน่าจะเป็นคนเปรยๆหรือทาบทาม แล้วมันต้องมีข้อเสนออะไรบางอย่างแลกเปลี่ยนกันอยู่ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าอะไร มันไม่มีใครจะมาช่วยดึงเรตติ้งให้ใครฟรีๆโอเคป่ะ แล้วถ้าสมมุติปีนี้ถ้า TPN ได้ลิขสิทธิ์ปีสุดท้ายโอกาสที่จะได้เข้ารอบลึกใน Miss Universe มันน้อยอยู่แล้วล่ะตัวเองมันน้อยมันน้อยมันน้อย แล้วมันยังมีความเสี่ยงตรงที่ถ้าจะซี่มาปีที่2ติดกันเลยนะแล้วเกิดไม่ได้อีกเกิดโอปอได้ยังไงแจสซี่ไม่เสียเหรอเสีย มาอีกก็ไม่ได้อีกเอ้ยแล้วจะได้ถึง รองหนึ่งปะวะหรือจะเป็นอย่างวีนาถลายลำดับลงไปต่ำกว่าเดิมอีก มันมีแต่ความเสี่ยงอะคือถ้าสมมติแอดมินเป็นแจสซี่ไม่มาเลยยังไงก็ไม่มา ไปรอปีอื่นหรือปีไหนก็ได้แต่ปีนี้ไม่มาเลย ถ้าแอดมินเป็นแจสซี่มันเสี่ยงหลายอย่างแล้วต่อให้ได้ไปประกวด Miss Universe ถ้า TPN ได้เป็นปีสุดท้ายเราก็ไม่รู้ด้วย Miss Universe จะยังไงกับเรา ไม่มาแต่ถ้าจะมาก็ด้วยเหตุผลเดียว มาช่วยดึงเรตติ้งคนดูให้แม่ปุ้ยซึ่งมันต้องมีข้อเสนออะไรบางอย่างแลกเปลี่ยนเบื้องหลังแต่แอดมินเดาว่านะใช้คำว่าเดาว่านะไม่รู้นะ แต่ถ้าโดยเนื้อแท้จริงไม่น่ามาเลยไม่น่ามา โอปอมาเนาะแต่แอดมินคิดว่าตอนแรกเขาน่าจะกลับไปกลับมาอยู่หลายทีเพราะตอนแรกแอดมินเห็นเขาโฆษณา การกุศลอะไรของเขาอยู่แล้วเขาก็หายไปประมาณเดือนนึงเลยแล้วก็กลับมาอีก หลังจากที่เขาบอกเขาลงประมาณนั้นแหละ ถามว่าถ้าแจสซี่กับโอปอมา ใครควรได้ไปใช่ไหม แอดมินยังไม่เห็นโอปอเดินเลยอ่ะแอดมินยังไม่เห็น เดินดีขึ้นหรือยังไม่แน่ใจแต่ แอดมินคิดว่าแจสซี่ การพูดอะไรเขาน่าจะดีกว่าโอปอนะโอปอต้องลดความง้องแง้งลง ง้องแง้งลงแล้วถ้าถามว่าระหว่างแจสซี่กับโอปอแม่ปุ้ยจะเลือกใคร ไม่ใช่กรรมการแล้วนะเป็นแม่ปุ้ย คนหนึ่งก็ลูกรักอีกคนหนึ่งก็ อีกคนหนึ่งก็เป็นตัวแทนที่ดีได้อะ แอดมินว่า เผื่อๆแจสซี่ได้อะ มีความรู้สึก ถ้าโอปอกับแจสซี่มาด้วยกันแอดมินว่าเผื่อๆแจสซี่ได้เพราะแอดมินยังไม่ได้เห็นน้องโอปอเดินแอดมินว่าการเดินนี้มันยากนะ แต่ปีที่แล้วเราเห็นแจสซี่เขาเดินนะเขาเดินได้เขาตอบดี เขาเดินได้เขาตอบดีทุกอย่างดีหมดโอปอต้องไปฝึกโอปอยังดูง้องแง้งอยู่อ่ะ แอดมินเห็นการคุยการตอบคำถามยังดูง้องแง้ง ถ้ามาระดับนี้เผลอๆอาจจะมามั้งคิดว่า อาจจะมามั้งคงไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเพราะว่าถ้าไม่มาใช่ป่ะ ถ้าไม่มา คนดูมันก็จะนึกไปแล้วว่าโอปอคงได้แหละเพราะเป็นลูกรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้จริงๆถ้าถึงแม้ว่าแจสซี่ไม่มาแต่ดูรวมๆมันก็อาจจะดึงเรตติ้งคนดูได้อยู่นะเพราะว่า คนประกวดสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ก็พูดตรงๆนะคนประกวดก็สวยๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแจสซี่มามันจะทำให้มันเข้มข้นมากเลยอ่ะเข้มข้นมาก คิดว่าโอปอจะสู้ยังไงเหรอ โอปอต้องรีบปรับ ต้องรีบปรับอย่าให้บุคลิกตัวเองง้องแงง แล้วก็ การเดินนั้นยังไม่ได้เห็นต้องฝึกให้ดีๆเพราะว่าแจสซี่เดินดีมากนะเขาเดินดีกว่าแอนโทเนียอีก เขาเดินดีกว่าแอนโทเนียแล้วก็ แต่มันมีประเด็นหนึ่งเนาะ คือแจสซี่ยังเรียนไม่จบแต่โอปอลกำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ โอปอลกำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ ประเด็นนี้ จริงๆในโลกยุคปัจจุบันเขาไม่ได้ worry อะไรมากแล้วกับใบปริญญาพูดตรงๆเนาะเขาไม่ได้ worry อะไรมากกับใบปริญญา แต่การจะไปประกวด Miss Universe แอดมินว่าใบปริญญายังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ ยังเป็นสิ่งที่จำเป็น ปีนี้เหรอปีนี้แอดมินคิดว่าถ้าแจสซี่มานะถ้าแจสซี่มาแอดมินว่าแจสซี่ได้มง รองลงมาก็น่าจะเป็นโอปอมั้ง นาทาเลียป๊อปปี้ และใครอีกอะมาริสาเหรอที่เขาไอ้นี่กันน้องมุกจริงๆน้องมุกก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีแต่ แอดมินคิดว่าเขาไม่เอาแน่เลยอะ อันนี้รู้สึกว่าใช่เขาชอบลูกครึ่ง <laughs> จริงเวทีนี้เขาดูเขาชอบลูกครึ่งแล้วก็ โดยแฟนคลับที่เชียร์แฟนคลับจะเชียร์แจสซี่มากกว่าน้องมุก แฟนคลับจะเชียร์แจสซี่มากกว่าน้องมุกคือคนไทยอ่ะเอาจริงนะคนไทยส่วนใหญ่จะชอบอะไรที่เป็นออกแนวลูกครึ่ง ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจะมองว่าลูกครึ่งน่ารักลูกครึ่งสวยแต่จริงแอดมิน น้องมุกเขาก็สวยนะน้องมุกแล้วเขาก็คือน้องมุกต้องทำตัวให้เด่นกว่านี้ค่ะต้องทำตัวให้โดดเด่นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วจะดี ปีนี้ก็คงประมาณนี้แหละแอดมินคิดว่าถ้าแจสซี่มาแจสซี่ได้แอดมินคิดว่านะถ้าแจสซี่มาแจสซี่มง แต่ถ้าไม่มาเหรอก็น่าจะเป็นโอปอมง แต่ถ้าจะมาก็ด้วยเหตุผลเดียวมาช่วยกระตุ้นเรตติ้งให้เขาหน่อย อันนี้คิดว่างั้นนะ คิดว่าอย่างนั้น อ่ะ ใครมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็ส่งกันเข้ามาแล้วกันนะคะวันนี้แอดมินก็ทำคลิปไว้ ไม่แน่ว่าตอนที่แอดมิน on air คลิปนี้ไปแจสซี่เขาอาจจะตัดสินใจแล้วก็ได้โอเคค่ะใครมีความคิดเห็นไงก็แสดงออกมานะวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ